อืมสวัสดีจ้า มามา มากินข้าวนำกันพี่น้อง มีข้าว มีผัก ซุปหน่อไม้ส้มนะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มนะคะ วันนี้ มา แดด แดดมื้อนี้แดดร้อน มาเฮ็ดกินข้างนอกเป็นละมันจังบ่เหม็น ปลาแห้ง มาแตะบ้านเฮา หน่อไม้ส้มก็เอามาแตะบ้านเฮาเด้อนี่พี่น้อง อืม มันคือแดดคักนะวะ สลัด ปลาหมึกแล้วกันเนี่ย อ๋อ